สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้ววันนี้ก็หลายคลิปอยู่ เขาส่งมาก็เอามารีวิวเป็นหลักฐานด้วยนะครับสำหรับในการแกะสินค้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นข้อมูลอย่างเดียว status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีเรามาแกะดูกันครับ ก็ใช้คัตเตอร์ Makita นะครับตัวนี้ เป็นคัตเตอร์ใบยาวนะครับของ Makita คมมาก เวลากรีดก็ระมัดระวังนะฮะ อ่ามาแล้วครับ รถผมมันจะถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะฮะผมก็จะสั่งของมา ตัวนี้ก็เป็นเห็นปุ๊บก็รู้เลย ตัวนี้เป็นกรองแอร์แท้นะครับ ตัวนี้เป็นกรองแอร์แท้เลยนะครับของศูนย์ Toyota และตัวนี้ก็เป็นกรองอากาศแท้นะครับจากศูนย์ Toyota นี่นะครับ ในกล่องก็มีเพียงแค่นี้ฮะ แล้วเขาก็มี เม็ดฟู่แถมมาให้ด้วยผมด้วย เม็ดฟู่ไว้ใส่ในไอ ฉีดน้ำนะฮะผมก็คงไม่ได้ใช้หรอก เป็นเม็ดฟู่ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรองแอร์กันก่อนนะครับ ตัวนี้กรองแอร์ part number นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ แปดเจ็ดหนึ่งสามเก้า ศูนย์ ศูนย์ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ นี่นะฮะ เขามีสติกเกอร์ด้วยนะสติกเกอร์ Toyota นะ เออตัวนี้เขาบอกว่า Made in Japan ชุดนี้ผมซื้อมาเกือบห้าร้อยนะสองอันเนี่ย ถามว่าทำไมไม่ซื้อแบบผม ราคาที่ย่อมเยาวกว่านี้ ผมก็ชอบอ่ะ นี่นะฮะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ กล่องแอร์ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ part number นะครับ ในกล่องก็จะมีอย่างนี้ฮะเป็นกล่องแบบคาร์บอนนะฮะ มี คู่มือการใช้งาน warning instructor นะครับมี labor time นะฮะ มาตรฐานนะ และอย่างหนา นี่นะฮะอย่างหนานี่นะครับ อย่างหนาแล้วก็ถี่ ตัวนี้ดอกกองนอกจากกรองฝุ่นและกรองกิ่งด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับเนี่ย ราคาจะสูงนิดนึงแต่ผมคิดว่าเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆหมื่นโลนี่ก็หลายเดือนอยู่นะ สำหรับสุขภาพเราในรถนะครับแล้วก็สุขภาพรถนะครับ ตัวนี้แอร์กรองแอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเยี่ยมนะครับกรองแอร์นะครับ ของ Toyota ตัวนี้ Made in Japan Japan จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่กล่องก็เขียนอย่างนั้น เขาจะมีคู่มือด้วย อ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ warning แล้วก็มี label tag นะครับ อีกสองใบใบ เขาซีลมาอย่างดีนะ เนี่ยนะครับ ซีลกันฝุ่นมาอย่างดี อันนี้ก็คือกรองแอร์ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับ ตัวที่สองคือกรองอากาศนะครับ ตัวนี้กรองอากาศ ผมรีวิวคู่กันเลยคลิปเดียวกัน กรองอากาศ part number นะครับ เป็น Element Sub S C นะฮะหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง โอ วาย ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ของ Toyota แปะอยู่นะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่า Made in Japan เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ตัดสติกเกอร์ก่อนครับ เป็นสติกเกอร์ของ Toyota นะครับ นี่นะครับ กรองเขาจะไม่เหมือนอย่างกรองทั่วๆไปนะฮะ นี่ฮะ ก็คล้ายๆกัน จริงๆใช้แทนกันได้เยอะแยะ แต่ผมพิถีพิถันนิดนึง นี่นะฮะเขาเขียนเลย Denso Made in Japan นะฮะ นี่นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าฮะ เขียนว่า Denso Made in Japan กระดาษเขาก็จะถี่ ขอบยางก็จะเนียนนะฮะ ตัวเนี้ย กระดาษก็จะถี่ เป็นสีออกสีปกหนังสือนะฮะ ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนทุกหมื่นโล เปลี่ยนเอง ซื้อมาจากศูนย์แล้วก็เปลี่ยนเอง เอ้ย ซื้อมาจากออนไลน์เนี่ย แต่น้ำมันผมให้ไปเปลี่ยนที่ ที่ร้าน พอกลับมาปุ๊บผมก็มาเปลี่ยน ตัวนี้เป็นกรองอากาศคุณภาพดีฮะ อย่าไปเสียดายฮะ ไม่ต้องป่งไม่ต้องเป่าหมื่นโลก็เปลี่ยนทีนะครับ เขาเคลมว่า made in Denso นะฮะ made in Japan นะครับ ตัวนี้ ก็คงมีหลายเกรดนะครับ ตัวนี้ กล่องก็เป็นตามนี้นะครับ ผมพอใจนะครับที่จะใช้กล่องรุ่นนี้ราคานี้นะฮะ อันนี้ก็กรองแอร์ นี่ก็กรองอากาศ ก็หรือว่าเป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เขา build Made in Japan นะครับ ก็ผมใช้ทุกหมื่นโล ก็ใช้แล้วดีฮะรถดี หนึ่งโลเปลี่ยนที สามสี่ เดือนเราก็เปลี่ยนที สามสี่ เดือนแล้วก็เปลี่ยนทีผมว่าคุ้มนะ สำหรับราคา สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทไม่ถึงห้าร้อยนะฮะคู่นี้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์รอบนี้ผมสั่งเป็นกรองอากาศและกรองแอร์ของ Toyota แท้นะครับ Made in Japan ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ นี่นะฮะ part number